กสทช.สั่งรื้อเสาสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามแนวชายแดน โดยเฉพาะเสาสัญญาณที่หันหน้าออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคลื่นความถี่และสัญญาณสื่อสารนะครับ ซึ่งมีข่าวล่าสุดโดยรองเลขาธิการกสทช.รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.นะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยว่าสำนักงานกสทช.ได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจติดตามการปรับเสาสัญญาณที่ส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่หันหน้าออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยใช้รถตรวจจับสัญญาณลงในพื้นที่อำเภอแม่สอด และอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งหลังจากที่มีการตรวจสอบนะครับ ก็พบว่า เสาที่มีการหันหน้าออกไปยังฝั่งตรงข้าม ในพื้นที่ชเวโก และหวันหยา ฝั่งประเทศเมียนมานะครับ มีการระงับสัญญาณในพื้นที่แล้วทุกจุด โดยขณะนี้ผู้ให้บริการกิจการโทรคมนาคมได้ระงับสัญญาณเสาที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน เจ็ด พื้นที่ รวมทั้งหมดถึง แปดสิบสี่ เสาเลยนะครับ โดย แปดสิบสี่ เสานี้นะครับ มีการขออนุญาตติดตั้งถูกต้องตามกฎหมาย แต่กลับหันเสาไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้มีความสุ่มเสี่ยงอาจจะก่อให้เกิดการนำสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่จากผู้ให้บริการของไทยไปใช้ในการกระทำที่ผิด อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศไทย ซึ่งค่ายที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสาสัญญาณโทรศัพท์ทุกค่ายนะครับ จะต้องเร่งดำเนินการรื้อถอนให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน หากไม่ดำเนินการจะมีบทลงโทษสูงสุดถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการ โดยทางกสทช.นะครับ จะมีการสุ่มตรวจพื้นที่ที่มีการรื้อถอนเสาว่ามีการดำเนินการรื้อถอนจริงหรือไม่นะครับและจะมีการลงตรวจสอบทุกพื้นที่อย่างเข้มข้น โดยนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลนะครับ รองเลขาธิการกสทช.รักษาการแทน ขอความร่วมมือผู้ประกอบการทุกค่ายให้รื้อถอนเสาที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนให้หมด พอลงพื้นที่ทุกคนก็เห็นกันแล้วว่าตั้งเสาในไทยแต่หันไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หันไปเพื่อสาเหตุใด เรื่องนี้อาจจะสร้างรายได้ให้กับคุณ แต่ประชาชน เจ็ดสิบ ล้านคนต้องเดือดร้อนสำนักงานกสทช.ก็ต้องขอโทษด้วยที่เราได้อนุญาตให้ตั้งเสาตามพิกัดที่ขอมา ซึ่งการขออนุญาตถูกต้องทั้งหมด แต่คุณหันหน้าออกนอกประเทศแบบนี้เพื่อวัตถุประสงค์ใด หากไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดจะมีโทษทางปกครองและโทษสูงสุด คือเพิกถอนใบอนุญาต ซึ่งนายไตรรัตน์นะครับ ก็ได้กำชับให้สำนักงานกสทช.ส่วนภูมิภาค และผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานกสทช.
และเครื่องมือทางเทคนิคนะครับ สุ่มตรวจสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้ให้บริการ โดยเน้นหนักในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดน สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลที่ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเดินหน้าแก้ไข ปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและเป็นภัยของสังคมของประเทศไทย และสำนักงานกสทช.นะครับได้ประสานและทำข้อตกลงในการนำส่งแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในกรณีที่ตรวจพบพฤติการของผู้ประกอบการรายใดเข้าข่ายเป็นผู้กระทำผิด สมรู้ร่วมคิดหรือให้การสนับสนุนการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงในลักษณะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ หรือว่าพนันออนไลน์ หรือลักลอบขนส่งสินค้าหนีภาษี ลักลอบค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ ก่อการร้าย การฟอกเงินและอื่นๆ จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้